ธรรมกถาธรรมกถาครั้งที่สิบ หมวดธรรมข้อว่าด้วยนิวรณ์ การปฏิบัติทางจิตใจ นั้น มุ่งทำให้ มุ่งทำใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมถะ และมุ่งอบรมให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง เป็นวิปัสสนา อาศัยวิธีปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกไว้ดังที่ได้กล่าวมาโดยลำดับแล้ว เบื้องต้นก็ต้องปฏิบัติให้เป็นสมถะ คือให้ใจสงบตั้งมั่นก่อน เมื่อพอใจอานาปานสติก็ให้ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออกดังที่กล่าวแล้ว และให้คอยรู้เวทนารู้จิต เพราะในขณะที่ปฏิบัตินั้น เมื่อจิตยังไม่รวมอายตนะต่างๆ ก็ยังรับอารมณ์ หูก็ยังได้ยินเสียง กายก็ยังรับสิ่งกระทบต่างๆ และใจก็ยังไม่รวมแน่วแน่ จึงมักจะมีอารมณ์มามากระทบ เช่น มีเสียงมากระทบ มีสิ่งที่กายถูกต้องมากระทบอยู่เสมอ และก็รู้สึกเป็นทุกข์บ้าง เป็นสุขบ้าง หรือเป็นกลางๆบ้าง ที่เรียกว่าเวทนา เวทนานั้นก็แล่นถึงจิตทันที ทุกข์ก็แล่นถึงจิตทำให้จิตไม่ชอบ สุขก็แล่นถึงจิตทำให้จิตชอบ กลางๆก็แล่นถึงจิตทำให้จิตหลงติดอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยดูให้รู้เวทนาให้รู้จิต ประคองสติคือความกำหนดให้ตั้งมั่นแน่วแน่ คราวนี้เมื่อประคองจิตให้ตั้งมั่นแน่วแน่อยู่อย่างนี้ ถ้าความตั้งมั่นแน่วแน่นั้นไม่เกิดหรือเกิดว่าเกิด แต่ว่าคงที่ไม่ก้าวหน้าคือทำให้เกิดสมาธิขึ้นไม่ได้ อะไรเป็นมาเป็นอุปสรรคทำให้เกิดสมาธิขึ้นไม่ได้ก็จะต้องรู้อุปสรรคอันนี้ <coughs> และที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่านิวรณ์ แปลว่าเครื่องกั้นคอยกั้นจิตไม่ให้เป็นสมาธิฉะนั้น ก็ควรจะรู้จักหน้าตานิวรณ์ของนิวรณ์ นิวรณ์นั้นมีห้าข้อคือ หนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจในอารมณ์ข้างนอกที่น่าใคร่น่าปรารถนา เมื่อยังมีฉันทะในอารมณ์ข้างนอกอยู่ ก็จะคอยนำจิตให้ออกไปข้างนอก รวมเข้ามาข้างในไม่สำเร็จจึงเป็นอันตราย ข้อหนึ่งของสมาธิ สอง พยาบาท ความไม่ชอบ ความไม่ชอบในการปฏิบัติก็ดี ความไม่ชอบในอารมณ์ข้างนอกก็ดี ทำให้จิต ให้ขุ่น เมื่อจิตขุ่นด้วยพยาบาทคือความไม่ชอบก็เป็น อันตรายของสมาธิ ข้อสาม ถินมิทธะ ความง่วง ความท้อแท้ ที่ทำให้จิตใจมึนซึม ทำให้ร่างกายซึมเศร้า ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มท้อแท้ เหล่านี้เมื่อมีขึ้นก็ทำให้ ใจและกายซึมเศร้าอันเป็นอันตรายของสมาธิ สี่ อุทธัจจะกุ กุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจฟุ้งไปในอารมณ์ข้างนอกก็ดี ฟุ้งไป เพราะปิติในผลของสมาธิก็ดี เรียกว่าความฟุ้งซ่าน ความรำคาญที่เจือ ความไม่ชอบ ทำให้รู้สึก อึดอัดและหงุดหงิด เมื่อเกิดขึ้นก็ทำให้จิตเป็นสมาธิไม่ได้ จึงเป็นอันตรายของสมาธิ ข้อห้า วิจิกิจฉา ความสงสัยลังเล ความสงสัยลังเลในเจตนาปฏิบัติของตนก็ดี ในวิธีการ วิธีปฏิบัติก็ดี ในผลที่จะพึง ได้ก็ดี ก็เกิดความ ลังเลสงสัยทั้งนั้น ในเจตนาที่ปฏิบัตินั้น เช่น สงสัยว่าควรปฏิบัติหรือไม่ หรือจะทำ ไปเพื่อประโยชน์จะมีประโยชน์อะไร ในการปฏิบัตินั้น ที่เป็นอันตรายเฉพาะหน้านั้นก็คือ จะกำหนดให้แน่ ลงไปวิธีไหนข้อในข้อไหนดังนั้น ดังในวิธีปฏิบัติที่อธิบายมาแล้ว หมวดกาย หมวดเวทนา หมวดจิต ก็มีมากหลายข้อหลายประการ จะใช้หมวดไหนถ้าสงสัยหยิบไม่ถูก ก็เรียกว่าเป็นอันสงสัยในวิธีปฏิบัติ ทำให้ทำใจให้ส่ายเป็นสมาธิไม่ได้ ในผลของการปฏิบัตินั้นคือการปฏิบัติจะมีผลอย่างไรหรือ แม้ไม่สงสัยในผล แต่ก็ตั้งความสงสัยว่า จะมีอะไรมาปรากฏบ้าง จะ เห็นอะไรบ้าง ผลมุ่งผลข้างหน้าสงสัยอยู่ในผลข้างหน้า สงสัยเหล่า นี้ ก็เป็นอันตรายของสมาธิ ฉะนั้นก็ต้อง กำหนดดูว่าบัดนี้จิตของตนเป็นอย่างไร มีฉันทะอยู่ในอารมณ์ข้างนอก หรือมี ว่ามีฉันทะในอยู่ในอารมณ์ของสมาธิบ้าง ถ้ายังมีฉันทะอยู่ในอารมณ์ข้างนอกมาก ฉันทะในอารมณ์สมาธิยังไม่มี ก็ยากที่จะได้สมาธิ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการจะปฏิบัติในสมาธิ ก็ต้องพักฉันทะไว้ ในอารมณ์ ก็ต้องพักฉันทะในอารมณ์ข้างนอกไว้ มา พยายามปฏิบัติอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ถึงฉันทะจะยังไม่เกิดก็ยังไม่เป็นไร เมื่อได้รับผลของสมาธิบ้าง ฉันทะในสมาธิก็จะเกิดขึ้นเอง ตรวจดูใจว่าขุ่นมัวอยู่ด้วยความไม่ชอบหรือไม่ ติดค้างอารมณ์ข้างนอกที่ไม่ชอบไว้บ้างหรือไม่ ก่อความไม่ชอบขึ้นในการปฏิบัติไว้บ้างหรือไม่ ถ้ารู้สึกว่ามีอยู่ก็ต้องพยายามพักไว้ พักอารมณ์ข้างนอกที่ไม่ชอบไว้และระงับความไม่ชอบในการปฏิบัติไว้ เพราะเมื่อจะปฏิบัติแล้วจะต้อง พยายามระมัด พยายามระงับความไม่ชอบนั้น ไว้ไม่ให้เกิดความลำเอียงเพราะไม่ชอบนั้น เมื่อปฏิบัติไปจนคุณของสมาธิปรากฏขึ้น ความไม่ชอบก็จะสงบไป อันนี้ก็เหมือน กับไม่ชอบบุคคลหรืออารมณ์ข้างนอก ก็เพราะเห็นแต่โทษของเขาไม่เห็น คุณ เห็นคุณของเขาเมื่อใด ความไม่ชอบก็จะสงบในการทำสมาธิก็เหมือนกัน ไม่ชอบสมาธิก็ ในเมื่อคุณของสมาธิยังไม่ปรากฏ เมื่อคุณของสมาธิ ปรากฏขึ้น ความไม่ชอบก็จะสงบไปได้ คราวนี้เมื่อสงบฉันทะในอารมณ์ข้างนอกสงบความไม่ชอบในอารมณ์ข้างนอก หรือแม้ความไม่ชอบในอารมณ์ของสมาธิลงได้ จิตสงบก็จะเกิดมี ค่าศึกของความสงบขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือความง่วง ความง่วงกับสงบนี้ใกล้กันมาก พึงสังเกตให้ พึงสังเกตเห็นได้ในเวลาที่ต้องการ ต้องทำความสงบเช่น เวลานั่งฟังเทศน์ก็มักจะเกิดง่วงขึ้น เพราะว่าจิตที่ไม่ได้ อารมณ์นั้นมักจะมีลักษณะฟุ้ง ถ้าไม่ฟุ้งก็ง่วง เพราะฉะนั้น จึงต้องคอยระมัดระวังไม่ให้เกิดความง่วงงุง งุบงับ แล้วก็ดับสติไปเสีย ความที่ดับสติลงไปเสียนั้นไม่ใช่สมาธิ สมาธินั้นจะต้องมีความ มีทั้งรู้ทั้งสติคือความระลึก สมาธิยิ่งละเอียดสัมปชัญญะตัวรู้กับสติจะต้อง ละเอียดและปรากฏขึ้นชัด ปรากฏชัดขึ้น รู้กับสติชัดขึ้นเพียงใดสมาธิก็แนบแน่น ขึ้นเพียงนั้น เพราะฉะนั้นการทำสมาธิจึงไม่ได้มุ่งผล ว่าต้องการให้ดับหายไปหมด วิธีที่ จะแก้ง่วงก็คือต้องรู้ว่าทำอะไรทำไมจึงง่วง ง่วงก็เพราะว่าเมื่อทำใจให้สงบนั้น ก็ ปล่อยตัวรู้ปล่อยสติ เหมือนอย่างคนที่นอนหลับ ปล่อยตัวรู้ปล่อยสติและก็หลับเผลย ลงไป เพราะฉะนั้นจึงปล่อยไม่ได้ ปล่อยเมื่อใดก็เกิดความง่วงเมื่อนั้น ต้องทำตัวรู้ไว้ให้เต็มที่ ทำสติไว้ ให้เต็มที่ และเมื่อรู้เต็มตัวอยู่ มีสติเต็มตัว อยู่ง่วงก็ไม่เกิด และถ้ารู้สึกง่วงก็ต้องแก้ด้วย วิธีดังกล่าวนี้ ประกอบกับ กำหนดให้เกิดแสงสว่างเหมือนอย่างเป็นกลางวัน ในจิตใจ คือให้มีตัวรู้สว่าง มีสติความระลึกสว่างไสวอยู่ จิตก็เบิกบานอยู่ ด้วย สัมปชัญญะปชยนะ คือรู้ด้วยสติเต็มที่ไม่ใช่ลิบหลีลงไปเหมือนอย่าง หลีตะเกียง ในเวลาที่ทำความสงบ ถ้าหลีลงไป ลงไป เหมือนอย่างหลีตะเกียงก็หลับเท่านั้น และอย่าให้ฟุ้งซ่านใน วิธีปฏิบัติเพราะทำให้จิตเป็น สมาธิไม่ได้ ฉะนั้น ก็ต้องกำหนดอารมณ์ที่จะปฏิบัติลงไปกายนี้เท่านั้น โดยพิจารณาให้เป็นไปในกายหรือ ให้ เป็นไปโดย ความเป็นธาตุ กายเป็นตำรากรรมฐาน การศึกษาในสมถะ การศึกษาในวิปัสสนา การศึกษาที่กายนี้เท่านั้นก็คล้ายๆกับการเรียนแพทย์ เรียนเป็นแพทย์ตำราแพทย์เล่มหนึ่ง ตำราแพทย์เล่มใหญ่ก็อยู่ที่ร่างกายอันนี้ ศึกษาอยู่ที่กายอันนี้การปฏิบัติใน ฝ่ายสมถะวิปัสสนาก็เช่นเดียวกัน ศึกษาอยู่ที่กายอันนี้ แต่มุ่งผลให้จิตใจตั้ง มั่นสงบและให้เกิดปัญญารู้ แจ้งเห็นจริงปล่อยวาง สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ ขอบคุณครับ